นีโม่ จิรัฏฐ์รถเสียอยู่ข้างถนนงานนี้ นึกว่าเดินอยู่บนรันเวย์ล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฏฐ์ที่แฟนคลับเรียกร้องมากที่สุดให้มาเจอกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์ตัวตึงของทางช่องวัน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหนุ่มนีโม่ก็มักจะเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่ารักกับสาวเบสเสมอ แต่ล่าสุดหนุ่มนีโม่ได้มาอัปเดตการใช้ชีวิตประจำวันผ่านสตอรี่ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ตกอกตกใจไม่น้อย เพราะหนุ่มนีโม่ได้ถ่ายให้เห็นขณะที่มีคนมาเปลี่ยนล้อให้นั่นเอง ซึ่งยืนอยู่ข้างถนนแต่ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าดูจากหน้าตา หุ่นและความขาวออร่าของหนุ่มนีโม่ทำเอานึกว่าข้างทางเป็นรันเวย์ซึ่งมีนายแบบมารอเดินแบบซะอีกนะคะเนี่ยช่างหล่อเท่ซะจริงๆ ซึ่งงานนี้ก็มีทั้งเพื่อนๆพี่ๆมากมายมาให้กำลังใจหนุ่มนีโม่ในการเปลี่ยนยางในครั้งนี้นั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าหนุ่มคนนี้เกิดอะไรขึ้นแต่ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่ารถของหนุ่มนีโม่ดูเท่ไม่ต่างจากเจ้าของเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้หนุ่มนีโม่ก็ได้รับการชื่นชมความหล่อมากมายอาทิสุดหล่อของพี่เบส ความแรงแซงทะลุล้อไปเลย โอ้ยหล่อชวนพี่สาวไปบ้างสิขอให้ชนะนะคนเก่ง แรงไม่แรงไม่รู้แต่ล้อหลุดจ้า คิดถึงจัง น้องนีโม่เบส คิดถึงสุดๆเลยอะแม้เวลายิ้มและถ่ายครึ่งหน้า ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหล่อเท่แบบสุดๆ สมแล้วที่สาวเบส confirm เองว่าหนุ่มนีโม่ตรงปกไม่จกตา เพราะด้วยความหล่อเท่นี่แหละค่ะที่ขโมยหัวใจทุกคนไปตามๆกัน ขอขอบคุณนีโม่ จิรัฏฐ์และเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ